สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผม วันนี้ผมขออนุญาตคุณน้าเยี่ยมชมพระเครื่องแบ่งปันให้เพื่อนได้ชมทาง YouTube หน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผมคุณน้าห้อยวัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านใดครับ
หลวงพ่อพัดครับ
หลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
ครับ
ผมรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนครับเนี่ย
ไอ้เสือขับดาบ
เสือคาบดาบ
ครับผม
คุณน้านี่ห้อยมานานหรือยังครับ
มา
ห้อยมานานแล้ววัตถุมงคลของท่านก็ประสบการณ์ที่คุณน้าได้เคยพบเจอมีบ้างไหมครับ
ก็มีครับมี
มีประมาณไหนบ้าง
ก็ประมาณระหว่างขับรถไปว่าเราสลึมสลือ
อืม
แค่แวบเดียวอะก็จะลงข้างทาง แต่เหมือนก็มีใครมาเรียกอ่ะ
เหมือนมีใครมาเรียก
ครับสะดุ้งตื่นขึ้นไป
ก็ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพัดที่ท่านปกปักรักษาเราอยู่นี่นะครับ
ครับ
คุณน้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดพิษณุโลกครับ
มาจากพิษณุโลกเลยใช่ไหมครับเนี่ย วันนี้เราก็มางานกฐิน
ครับผม
งานกฐินวัดหนองยากล่อมวัดเขาหมี
ครับผม
พระอาจารย์บอย
ครับผม
ผมน้องชายท่านเลยนะ
นะครับ
ผมน้องชายแท้ๆท่านเลย
ครับผม
ครับผม ผมน้องชายท่านเลย ผมคนบ้านด่านบ้านด่านหลวงพ่อเอีย
มานาน
บ้านด่านอำเภอประจันตคาม
ประจันตคาม
ปราจีนบุรีครับ
หลวงพ่อเอีย
ครับน้า
หลวงพ่อเอียก็มีอยู่
หลวงพ่อเอียมีอยู่ครับ
แต่อยู่ที่บ้าน
อ๋อผมก็ให้อยู่แต่ก็เป็นรุ่นไม่แพงรุ่นธรรมดา
ครับผม
ครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอียเนี่ย ก็มีทั้งแพงแล้วก็ที่ยังจับต้องได้ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชาได้ครับ
ครับผม
คุณน้านี่มากันกี่คนครับเนี่ย
ก็มาหลายคน
มากันหลายคน
ผมได้แฟนที่นี่
อ๋อนี่มาคุณน้าผู้หญิง
ครับผม
นี่ก็หลาน
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็อิ่มบุญร่วมกันเนาะ
ครับผม
วันนี้ผมก็เห็นชาวพม่าแต่งตัวสวยงามมากัน
ครับว่าสวย
สวยงามนะชาวพม่าเนาะก็มา
เขาสามัคคีกันดี
ปีที่แล้วก็เห็น
ครับผม
ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มา
ครับผม
ครับผมเขาก็นับถือพุทธเนาะ
ครับผม
พุทธศาสนา ครับผม วันนี้ผมก็ขอบคุณคุณน้ามากนะครับที่แบ่งปันวัตถุมงคลให้เพื่อนได้รับชมนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ สวัสดีครับคุณน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>